ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซุปเปอร์แฟรงค์อาฮา จะเป็นยังไงถ้าหมากับลูกพี่พี่ร็อคมีแผนการชั่วร้ายในการปล้นร้านสะดวกซื้อ เราจะสามารถปล้นของในร้านสะดวกซื้อได้ไหมหรือเราจะเจอพี่รปภปภปภตุ๊บตับจนหัวโนกันแบบบุฟเฟ่ไปดูกันดีกว่าฮะทุกคน Let's go โอ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยฮัสกี้เรามายืนทำอะไรกันในห้องน้ำห้องส้วมวะเนี่ย
วันนี้เรามาชุมนุมหรรษาฮาเฮกันกับผองเพื่อนในส้วมพี่
มันจะหอมเอานะยืนในเนี้ย
วันนี้เรามีภารกิจอันยิ่งใหญ่พี่
นั่นก็คือ
นั่นก็คือเราจะมาเป็นโปนจ้อนร้านสะดวกซื้อพี่
อย่าบอกนะว่านี่เราอยู่ในห้องน้ำร้านสะดวกซื้อ
ใช่แล้วเราต้องเนียนเราต้องเข้ามาในห้องน้ำก่อน
ว่าแต่เปิดประตูจะเจออะไรวะ husky ดูนี่ห้องนี้เด็
หน้ามันเหมือนพี่
เหมือนตรงไหนไม่ได้หน้าเหมือนหนู
แล้วพี่ชายคนนี้เขามานั่งหนวดอะไรตรงนี้อะพี่เหรอ
ลุงคนนี้เขาเป็นคนรับซื้อของโจรปล้น
อ๋อเราต้องไปเป็นโจรปล้นแล้วก็เอาของมาขายกับลุงหนวด
ใช่เลยพี่ชายคนนี้จะรับซื้อของจากเราเองฮัสกี้ว่าแต่มีใครอ๊บ
ลุงพี่ทำอะไร
มาโง่แกลองเปิดห้องน้ำห้องนี้ดูดิ
ดีฮะลุงขอขี้หน่อย
<laughs>
ลุงชื่อโจด้วยอะพี่เหรอ
ลุงโจไปลุงโจขี้ไปฮัสกี้อย่าไปยุ่ง กับลุง
เบล
<laughs>
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไปกวนคนขี้ลูกพี่เราไปสำรวจร้านกันดีกว่า
ได้เวลาไปจิกของแล้วฮัสกี้มีใครมานอนหลับตรงนี้วะฮัสกี้
มีพี่ชายผู้จัดการอยู่ตรงนี้ด้วยเมื่อกี้มาเห็นนะ
เย้ยฮัสกี้นี่มันออฟฟิศผู้จัดการแล้วเขามาเปิดประตูตุ้งแช่เราทำไมวะ
เขาน่ากลัวมากอุ้ยพี่รักดมดอกไม้ไหมอ่ะ
ดมได้ด้วยเหรอ
นี่ไงดมดอกไม้หอมฉุย
ว้าวซ่าเด็กก็เป็นหวัดหรอกฮัสกี้เกสรมันแรงนะเว้ย
พี่รักไม่ดมดอกไม้เหรอ
มาโง่มาโง่มานี่แล้วเข้าฉันว่าเนี่ยไอเนี่ยขโมยง่ายสุดแล้วเนี่ยกล้วยกับแอปเปิลเนี่ย
แต่เขาติดป้ายไว้ว่า no touching anything นะพี่เหรอ
ก็อย่าให้เขาเห็นนี่ฮัสกี้เนี่ยจังหวะนี้แหละฮัสกี้เร็วเข้ารีบโกยกล้วยเข้าไปขายลุงเร็วเข้า
มาเจียวแอปเปิล นี่เลยฮัสกี้หยิบแอปเปิลไปขายลุง
มาฮัสกี้ดูดิลุงจะให้ตังค์เราเท่าไหร่ลุงเอากล้วยไป1หวี ว้าว14 บาท
ลุงเอาแอปเปิลทำไมแอปเปิลได้แค่10 บาทเองอะ
<laughs> ว้ายฮัสกี้สงสัยลุงเขาจะชอบกล้วยมากกว่า
เอ้ยลูกกูพี่หมาจะต้องไปหาขโมยอันที่มันได้ตังค์เยอะกว่านั้นนะ
เดี๋ยวก่อนฮัสกี้แกต้องระวังพี่ชายคนหนึ่งนะฮัสกี้ฉันเห็นแวบๆเสื้อสีขาวๆถือตะบองดำๆ
เบล มาลื่นกล้วยอะพี่
ฮัสกี้เดี๋ยวฉันดูลาดเราให้เองไม่ หมาโง่
นี่เลยหมาจะขโมยมันฝรั่งพี่เหรอ
ไอ้หมาโง่ ว้าวสุดยอดแกขโมยต่อหน้าต่อตาลุงยามเลยลุงยามเขาไปตีหัวแกกันฉันขโมยโคล่าเองฮัสกี้ดู
พี่ล็อกลุงรปภมาทางนี้แล้ว โนนเบล พี่เราเมื่อกี้นิดเดียวหมาขาจะเข้ามาในประตูแล้วลุงยังจะสวมหมาออกไปมาไหมยอม
<laughs> เพื่อนก็หัวทิ่มเหมือนเราเลย
หมาไม่ยอมหมาจะเอาเลยไปขายในส้วม
แทนที่มันจะรอให้ลุงยามหลบไปก่อน
เจ๊มารอดแล้วลุงมาเอาเลยมาขายมันฝรั่งแผ่นกรอบ
อ๋อตาฉันบล็อกซี่โคล่าฉันจะเอาไปขายไอ้จะบอกว้าวรอด husky สุดยอดจริงๆนี่เอาลุงโคล่า
ลูกพี่หมาได้20 บาท
เฮ้ยโคล่าก็20 husky ว้าวซ่า
ลูกพี่มันมีแก้วหน้า husky แก้วหน้าหมาตัวนั้นน่ารักมากเลยอ่ะ
แก้วหน้าหมาคืออะไรวะ
เนี่ย
รอแป๊บนึงลุงยามเขากำลังดุอยู่เลย husky แป๊บนึงดิเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ฮ่า หมาเจ้าแก้วกลับไปขาย
ทุกคนดูนั่นทุกคนดูนั่น
เป้
มัวแต่ขำ
ทำไมลุงเขาไวจะเอาเดียวพี่
ดีมากก็ฉันมัวแต่หัวเราะแก
เฮ้ยหมาไม่ยอม
husky มีอะไรน่าสนใจอย่างอื่นอีกไหมนอกจากแก้วหมา
แก้วหมานี่แหละน่าสนใจที่สุดแล้วพี่
เราจะต้องเอาแก้วหมาเข้าไปค้าขายให้ได้
เฮ้ยคราวนี้ละทันแน่นอนลุงก็ตัวเตี้ยม
แด่แด่ดีแด่แด่
นี่เลยฮะลุงหมาเอาแก้วมาขายว้าวได้ตั้ง26พี่
ดี husky
เรียกเราสวมเหรอ
เรียบร้อยหัวทิ่ม
มาว่าหมามีแผนใหม่แล้วพี่
เฮ้ยฉันเชื่อมั่นว่ามันจะต้องมีสินค้าที่ราคาแพงกว่านี้ husky มันน่าจะอยู่ลึกๆนะ
ลูกพี่มาฟังแผนก่อนเร็วเข้า
ได้อะไรวะ
คือทันทีที่เราหยิบของปุ๊บเขาไล่สวบเราทันทีเพราะฉะนั้นเราต้องแกล้งทำเป็นลูกค้าเดินช้อปปิ้ง
โอ้ได้เลย
สำรวจดูในร้านก่อน
แป๊บหนึ่งจะมีคำถามแล้วเขาจำหน้าเราไปตั้งหลายทีแล้วเขาจำไม่ได้หรอว่าเรามาขโมยของอ่ะ
เฮ้ยเขาจำไม่ได้หมาเปลี่ยนหน้าใหม่นิดหน่อยมาทำปากเบี้ยว ช้อปปิ้งอะไรดีนะอุ้ยตรงนี้มีคนทำโค้กร่วงด้วยอ่ะพี่
น้ำมันหกระวังเลือดนะ
กินเบล
จะพูดไปขาดคำเลยเฮ้ยโอ้โหเขาเอาหน้าเดินมาเฉียวฉันเลย husky หน่อยแน่
ลูกกูพี่นี่อะไร
ว้าว <laughs> ขี้วัว husky
เจ้ยตรงนั้นมีผู้ชายพี่ผู้ชายคนนี้ก็คอจมด้วยพี่เหรอ
<laughs> คอก็หายไปไหนวะ
ลองคุยกับเขาไหมพี่เหรอ
เราจะไปรบกวนเขาเหรอ husky เขาบอกว่า please go away ไปไกลๆเลย
เฮ้ยมาแค่อยากทักทายพี่ชายอย่าดูเด็ดเดียวพี่ชาย
ทำไมที่ต้องมาทำงานที่นี่โดยวันนี้
ทำมาหากินไงพี่ชายเศรษฐกิจไม่ดีพี่ชายอยู่บ้านเฉยๆเงินก็ไม่เดินเข้ากระเป๋านะ
ฉันอยากอยู่บ้านนอนดู Netflix ให้แม่เลี้ยงแต่ว่าฉันเป็นพนักงานดีเด่นของที่นี่เลยนะเว้ย
นี่ระดับนี้คือพนักงานดีเด่นแล้วพี่
มังงละนี่อะไรวะเนี่ยน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย
อุจจีไงพี่
บาซ่ามันเหมือนตัวอะไรโดนย่างเลยอ่ะ
ลูกก็พี่เขาบอกว่ามันคือหนู
เจ้ยพี่ชายคนนี้กินหนูเหรอวะ
พี่ชายเดฟกินหนูกับโกโก้หลอนพี่เราบอกกลัว
แล้วข้างหลังป้ายหลุมศพใครอะ husky
หลุมศพหนูอะเปล่า
หรือว่าหลุมศพเดฟวะแล้วก็มาทำงาน ได้ไงวะเนี่ย
พี่เหรอ
ฮะ
พี่ลองดูสิ่งที่อยู่ที่ส่วนตีนของพี่ชายเดฟ
อะไรอะไม้ช็อตยุงเหรอ
นั่นมัน RPG ไม่ใช่เหรอ
เอา RPG ไปทำงานด้วยคนบ้าอะไรวะเนี่ย
ว่าแต่ทำไมขาพี่ชายเขาเป็นงั้น
นั่นนะ <laughs> husky ขาก็เป็นไรอะ
สงสัยเขาเป็นนางแบบพี่เราก็ต้องพ้อยเท้าตลอดเวลา
ว้าวซ่า husky ตรงนี้มีสินค้าที่น่าสนใจเป็นจำนวนมาก
เราเป็นไร
<laughs> ลื่นกล้วย
ลูกพี่หมาจะเอามันฝรั่งพี่ล็อกจะเอาโค้กไหมอ่ะ
ข้างบนมันเป็นรูทเบียร์ฮัสกี้เครื่องดื่มนี้เจ๊เจ๊ชอบ
ที่มันกินเหมือนน้ำมันมวยวาวซาลาเบ
<laughs> จับปุ๊บโดนตีปั๊บ
หมาไม่รู้ว่ารปภอยู่ตรงนั้นนี่นะลูกพี่มาเจอตู้กดน้ำตรงนี้พี่ล็อกมาเร็วเข้า
มันจะมีอะไรน่าสนใจอ่ะเปล่า
นี่ไงมันสามารถเขย่าได้เผื่อมันล่วงลงมาได้กินฟรีพี่เหรอ
เฮ้ยงั้นฉันเขย่าตู้ขนมมาคนละตู้ฮัสกี้ ว้าวฉันได้เลย
เดเบ
ลุงครับผมไม่ได้หยิบอะไรมาครับลุงจริงๆนะในกระเป๋าผมนั้นมันไม่มีเลไม่มีเทสโต้อะไรทั้งนั้นเรียบร้อยรอดไปได้เอาไปเลยลุง
ลูกกูพี่เราแค่เขย่าตู้แล้วของมันหล่นลงมาเราไม่ได้ขโมยซะหน่อย
มันเป็นระบบสุ่มนี่ว่าฮัสกี้ตู้นั้นอะ
ลูกกูพี่มาเบ มาขโมยไม่สำเร็จมา2 รอบแล้วพี่ลงมาเสียใจ
ฮัสกี้ฉันว่าเราต้องแบบว่าอัปเกรดว่ะมาคุยกับพี่หนูตัวนี้แล้วก็อัปเกรดความสามารถซะหน่อย
ในอัปเกรดอะไรได้บ้างไหมอยากวิ่งเร็วกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
ว้าวฮัสกี้อัปเกรดกระเป๋าก็ปาเข้าไป100แล้วยังมีไม่ถึงเลย
พี่เราบอกมีตังค์56 บาท
พอกันเลยไปขายของต่อกัน
ไม่มีตังค์
เฮ้ยฮัสกี้ฮัสกี้แกดูตรงนี้เดี๋ยวเข้าดูป้ายนี้เดี๋ยวเข้า
มันคือห้องอะไรอ่ะพี่
มันคือห้อง storage room แล้วก็ห้องรักษาความปลอดภัย
เข้าไม่ได้มันต้องมีกุญแจ
นั่นแหละฮัสกี้ประเด็นคือฉันเห็นไอ้หนูตัวนั้นมันขายกุญแจอยู่แกมานี่แล้วเข้า
ขอดไฟจิกไปด้วยสักอันแล้วกัน
เออเอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
โก้ย
ลูกพี่ฮัสกอยไปแล้วเข้า
เราจะต้องได้ของติดไม้ติดมือปะเบ
<laughs> ว่าแต่แกถืออะไรมาวะฮัสกี้น้ำเขียวเหนียวซับแต่โดนเหนียวหัวทิ่มหัวตำไปแล้ว
อีกนิดเดียวเองพี่
ว้าวแก้วหมาได้ราคา26 บาทเนี่ย
พี่เรามาเพิ่งมี94มายังซื้ออะไรไม่ได้
นี่ไงฮัสกี้มาแกมาดูที่เขาดิ
มาดูที่เขาคืออะไร
ดูที่พี่หนูคนเนี้ยเขามีขายสิ่งที่เรียกว่า storage key
ว้าว 2,500 พี่
เฮ้ย เราอยู่ในนี้ประมาณ3 ปีเราจะเก็บได้ไหมวะ 2,500 เนี่ย
ลูกไม่ไปเป็นหน่วยล่อรปภแล้วเขา
อุ้ยฮัสกี้มันมีสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นว่ะ
อะไร
เราสามารถที่จะผลักพี่
เบฟ
ฮัสกี้จะเจอ item ที่ทำให้เราสามารถผลักพี่ชายยามลงไปหัวทิ่มหัวตำได้
จัดเลยพี่เราเพราะตอนนี้ยามทำฮัสกี้หัวทิ่มหัวตำแบบบุฟเฟ่
น้อยแน่รังแกลูกกระจอกฉันเหรอฮ่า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 ไหนอะใช้ไงวะ
ลุงอยู่แถวเนี้ยพี่
ฮัสกี้พี่มาแล้วมา
ฮ่าฮ่าฮ่าลูกพี่ปกป้องมาแล้วครับเบ
ไม่เห็นได้เลยฮัสกี้ฉันโดนหลอกอีกแล้วป่ะเนี่ย
ลูกพี่โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์เล่นอีกแล้วเหรอ
แพงก็แพง
ลูกพี่หมาไม่ยอมหมาจะเอาไอ้น้ำเขียวบูโบเนี่ย
ไหนฮัสกี้มาเดี๋ยวฉันจะปกป้องแกเองรอบนี้เหมือนว่าฉันจะผลักเพื่อนผลักยามได้แล้ว เดี๋ยวฉันจะปกป้องแกเอง
ลูกพี่ปกป้องเบ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ลูกพี่ผลักฮัสกี้ไหม
เอาผิดตัวเหรอโถถังมันต้องผลักยามใช่ไหมฮัสกี้เดี๋ยวฉันจะปกป้องแกเองนี่แน่พี่ชายยาม
husky ตุ้ยเย่
ผักไม่ทันน่ะ
แต่อย่างน้อยหมามีตังค์100แล้วเนี่ยหมามาซื้ออันนี้ละกันคืออะไรก็ไม่รู้
ไหนเราเสริมแก่งดิ husky
ลูกพี่หมาหยิบของได้3อย่างแล้ว
มาแล้ว husky cooldown ฉันมาแล้วเดี๋ยวฉันจะดูลาดเราให้เดี๋ยวฉันจะ
พูดทำไร
ลื่นเล็กน้อย
หมาเอาเลยอย่างเดียว3ห่อเลยละกันพี่
มา husky แล้วเดี๋ยวฉันจะคอยผลักลุงยามเอง หนูก็วิ่งไปหาแกแล้ว husky กอยกอยฮัสกอยฮัสกอย
เบ ลูกพี่ item ลูกพี่ช่วยหมาไม่เห็นได้เลย
item มาดีแต่ใช้หน้ากากเองมา husky เลยเข้าเดี๋ยวรอบนี้ฉันจะผลักเขาเองลุงไปนี่ไง husky จังหวะนี้แหละแล้วเข้าลุงกำลังเงิบเร็วเข้าลุงกำลังลุกขึ้นมาแล้ว
ว้าวซะ
<laughs>
เบ
เหมือน item จะไม่ได้ช่วยเราสองคนเลยว่ะ husky
ลูกพี่ต้องรอจังสวะโอโนพี่ชายรปภอยู่แถวนี้
จังหวะนี้แหละ husky ฉันผลักเขาเองเร็วเข้าเร็วเข้าโกยโกยอย่าเพิ่งโลภเอาอย่างเดียวก็พอแล้วไอ้หมังก็
เบ
<laughs>
ก็กระเป๋ามันหยิบได้ตั้ง3อย่างอะพี
มัน่ช้ายังไงแล้ว
นี่เลยบาดเจ้าน้ำเขียวน้ำแดง
มันจะได้สักอย่างไหมเนี่ย
เก้าถั่วดาวเบล
หมาว่าเรา <laughs> ฉันว่าหยิบแอปเปิลหน้าห้องน้ำดีกว่า husky ง่ายกว่าเยอะ
แล้วบาดจะซื้อเป๋ามาทำไม
ก็หยิบนี่ไงแอปเปิล3ลูกก็ได้
งั้นหยิบโค้ก2ป๋องเจ๊ในที่สุดก็ป้อนได้สักอย่างสักทีอะพี่
ดีมากนั่นแหละ husky
มีตังค์56 บาทแล้วพี่
ว้าวขาดอีกตั้ง 2,000 กว่าที่จะซื้อกุญแจเข้าไปยังห้อง storage room
ซื้อคนเดียวเราแบ่งกันไม่ได้อะพี่
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยพี่ชายเราพอไปไกลมันยังมายืนกดดันตรงนี้ชิว
เขาคงจะฟังแกเหรอ husky นั่นเป็นหน้าที่ของเขา you have just one job you know
เฮ้ยลุงไม่ต้องขยันขนาดนั้นก็ได้พี่เราปกป้องมาแล้วครับ
ปกป้องอะไรแล้วฉันก็จิกของอยู่เนี่ย3อย่างเนี่ยแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มเนี่ยคุ้มสุดแล้ว
มาหยิบได้ทีละ2เองเอาแก้วหมาน้อยมาขายครับ
เจ๊เกิร์กนี่ไง husky ขายแบบรัวๆได้ทีละ38 บาทมาโง่เราต้องเก็บประมาณกี่รอบถึงจะได้ตังค์ 2,500 ไว้ไหนลองคำนวณสิ
800 ล้านรอบพี่เหรอ
เอ้ยลาก่อย husky
เบ้ ลูกคุณพี่หมามีแผนดีๆ
<laughs> มันต้องมีกลยุทธ์กันนิดหน่อยวะ husky
หมามอบหน้าที่ให้พี่ล็อกในการโกยของส่วนหมาจะ body block พี่ชายเขาแบบนี้
จัดไป husky เดี๋ยวฉันจะหยิบ root beer 3กระป๋องรวดสุดยอดไปเลย husky
ลูกพี่ก็หันหลังไปทางนั้น คือหมาไม่รู้ว่าพี่ล็อกจะอยู่ตรง
การ body block มันต้องไปด้านเดียวกับที่ฉันขโมยสิวะ
ก็พี่ชายเขาหันไปอีกทางอะพี่
มางั้นเดี๋ยวฉันบล็อกเขาเอง husky จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ husky oh no oh no oh no
นะเบ
<laughs> มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ
ลูกไม่เข้าใจแล้วใช่ไหมอ่ะ
<laughs>
คือลุงก็จู๊กับพี่
husky ฉันอยากรู้ว่า root beer มันได้กระป๋องเท่าไหร่อ่ะ
หมาก็อยากรู้ว่ามันฝรั่งได้เท่าไหร่แล้วต้องไปเอามาให้ได้พี่
ลุงไม่คิดจะไปตรงอื่นบ้างเหรอลุงลุงไปแล้วลุงไปแล้วมันฝรั่งและ root beer
ลูกก็พี่หมารู้แล้วเดี๋ยวเบสะดุดขี้ ลูกพี่หมามีแผนใหม่แล้วลูกพี่ไปยืนรอตรงนั้นแล้วเดี๋ยวหมาจะแกล้งขโมยตรงนี้เพื่อเรียกเขามา
แล้วไงต่อ
แล้วหมาจะวิ่งวนตรงนี้ล่อไงพี่ล็อกพี่ล็อกก็รีบเอาไปขายอ่ะ
นี่เลย husky ตอนนี้เขาอยู่ตรงแคชเชียร์พอดี
หมาจะล่อรปภมาแล้วนะพี่ล็อก
จัดไปฉันจะขโมย root beer แล้วก็มันฝรั่งเขาไม่เห็นไปทางแกเลยอะ
ก็หมาเพิ่งจะขโมยไงพี่ล็อกโดนสวบรอ
husky ก่อนที่แกจะขโมยอะเพื่อนมันล่อเข้ามาตรงนี้แล้วก็ตบทีเดียวตัวเย่2ตัวเลย
ฮ่าฮ่าฮ่ามาเบลลื่นกล้วยพี่ล็อก no no นี่เลยหมาได้ไอ้กระป๋องเขียวแล้วพี่ล็อกปกป้องมาเร็วเข้า
ฉัน body block เอง husky ลุยจัดไปไปแล้วเข้าไปเลยเร็ว body block อยู่ body block ลุงอย่าลุง
เจ๊ในที่สุดเราก็ได้ขายไอ้กระป๋องเขียว
ได้ตังค์เท่าไหร่วะ
กระป๋องเขียวได้40 บาทพี่ล็อกมันมีเลยด้วย20 บาทก็เลยกลายเป็น60 บาท
ว้าวซ่าอย่างงี้ก็คุ้มค่าเหนื่อยหน่อย
หมาอยากรู้ว่ารูทเบียร์กับมันฝรั่งเป็นไง
อ่ะเอาไป husky ไปแล้วเข้าเดี๋ยวฉันจัดการเองนี่แน่ลุงอย่าฉันผลักลุงแล้ว husky ไปแล้วเข้ากอยกอยเจ้าได้ละกอย
ทุกคนหลบไป เบ
ลุงมันวิ่งเร็วเกินนะ husky
บอกไม่ยอมถ้าหมาขโมยมันฝรั่งไม่ได้คืนนี้ไม่นอน
สงสัยจะอดนอนคืนนี้
งั้นอย่างน้อยเอาถั่วกระป๋องยักษ์นี่ไปก่อนอันนึงแล้วกันหมาอยากรู้อยากลอง
มันมาแล้ว
ว้าวซะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มันไปหาพี่ล็อกแล้ว bye bye เจ๊พี่ล็อกหมามาดูก่อนว่าถั่วกระป๋องได้เท่าไหร่ ว้าวถั่วกระป๋องได้36พี่ล็อก
ว้าวสุดยอดไปเลยมันได้ยากได้เย็นซะเหลือเกิน
เหลือ2 อันสุดท้ายเราต้องขโมยมันฝรั่งกับรูทเบียร์ให้ได้พี่ล็อก
มันมาแล้ว husky ลงมาแล้วเดี๋ยวฉันผลักให้หนึ่งทีไปเร็วเจ้าเนี่ยไปเร็ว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 
เจ๊มันฝรั่ง ทุกคนลงไป
go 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 husky มันไปแล้วมันไปแล้ว
ทุกคนลงไปเบ
<laughs>
ลูกพี่หมาไม่ไหวแล้วมาต้องช้อปปิ้ง
มันเป็นยากมากเลยอ่ะ
นี่เลยหมาซื้อรองเท้าที่ดีกว่าเดิม250พี่เหรอ
จัดไป
นี่เร็วขึ้นแล้วเหรอพี่เหรอ
เร็วขึ้น 0.5 ไงเขาก็บอกอยู่
มันดูไม่เห็นจะต่างจากเดิมเลยพี่เหรอ
โดนหลอกขายแล้วล่ะแก
จังหวะนี้ละพี่เหรอ
husky ฉันกำลังเอาจิมมี่ root beer ไปขายฉันกำลังจะถึงห้องน้ำนะ husky ช่วยเอาใจช่วยฉันด้วย
ลูกพี่โดนตบเหรอเบ
เจ๊ husky ในที่สุดฉันก็เอา root beer มาขายให้ลุงหนวดได้ลุงเอาไปเลยขวดนี้ต้องได้100นะ ว้าว husky ได้100จริงด้วยว้าว
ลูกพี่หมาจะลองเอามันฝรั่งที่รักไปขายบ้าง
มาเดี๋ยวจะไป body block ให้แกเองแกหยิบแล้วบอกนะ1 2 3จังหวะนี้ husky
มันฝรั่งจ๋าหมามาแล้
body block body block body block
ว เบ
สำเร็จไหม
สำเร็จก็บาแล้วพี่
<laughs>
เพื่อให้ภารกิจการเป็นโปรโจรที่สำเร็จลุล่วงเราจะต้องขโมยมันฝรั่งให้ได้พี่
ได้เลย husky เดี๋ยวฉันจะผลักเขาเองก่อนอื่น
เน้นนะเบ
<laughs> สืบต่อเจตนารมณ์แกเอง husky โอ้ no โอ้ no
นั่นไงมีคนขโมยของอย่างอื่นแล้วนี่เลยหมาแอบชัวกะ no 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 เบ
<laughs> ตบทีเดียวได้ถึง2ตัวโอ้โหลุงนี่แม่งโคตร OP เลย
หมาไม่ยอมหมาจะขโมย potato
เดี๋ยวฉันแกล้งขโมยของตรงนี้ให้เขาเดินมา จังหวะนี้แหละแก
ว้าวซาเบล
มันต้องมีคนเสียสละขโมยของหน้าห้องน้ำล่อให้ลุงมา
หมายืนรอหน้าเชลฟ์แล้วเดี๋ยวหมาสั่งให้พี่เราขโมยดีกว่า
นี่แหละ husky เขามาหน้าห้องน้ำแล้วแกขโมยอะไรก็รีบขโมยเร็วเข้าเร็วเข้า husky เร็วเข้า
หมาจะเอามันฝรั่ง
body block body block เร็วเข้าฮัสกี้เร็วเข้า
ลูกพี่ทำหน้าที่อะไรของลูกพี่เบ
<laughs>
ลูกพี่ทำตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาฮัสกี้ดีกว่าลูกพี่มันนี่
ได้เลยครับอยู่ไหนแล้วครับพี่
ลูกพี่มันนี่มันนี่
ครับครับครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ลูกพี่หันมามองไอ้แก้วหมานี่ไว้แต่อย่าเพิ่งหยิบนะ
ได้ ลืมอ่ะขโมยของติดตัวไว้อ่ะ
ลูกพี่มาอยู่ตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งหยิบจนกว่าฮัสกี้จะสั่งให้ลูกพี่หยิบ
ได้เลยครับ
หยิบได้
จากวันนี้ละหยิบรัวๆหยิบรัวๆไม่ต้องกลัวลุงยามฮ่าหยิบรัวๆ3แก้วละ แด่
โนทำไมรอปภมาหาฮัสกี้ล่ะ
มาหาฉันแล้วฮัสกี้จังหวะนี้แหละจังหวะนี้ฮัสกี้เร็วเข้าฉันเสียสละให้แกแล้วจังหวะนี้แหละ
มันฝรั่งเราจะต้องเอาไปให้ได้
มันฝรั่ง โนโนโนไปแล้วฮัสกี้ลุย
เจ วู้ฮู้
ว้าวขายได้รู้ว่ากี่ตังค์วะ
100 บาทถ้วน
สุดยอดไปเลยอย่างนี้ต้อง
ในที่สุดเราก็ขโมยของได้ครบทุกอย่างถึงแม้ว่าเราจะยังไม่มีตังค์ซื้อกุญแจไปห้องผู้จัดการก็ตาม แต่แค่นี้หมาก็ฟินมากแล้วพี่ล็อกถือว่าภารกิจของเราสำเร็จ
เราได้นับจำนวนครั้งการตุเย่ไหมวะเนี่ยเกมเนี้ย
เฮ้ยใครเขานับกันพี่
<laughs>
ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาและก็ลูกพี่ด้วยนะลิงก์แบบอยู่ในคำบรรยายใต้คลิปเหมือนเดิมเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
เว้ย